ถึงเวลาที่ อีสปอร์ต ไทยต้องใช้นักจิตวิทยาการกีฬาแล้วหรือยัง จิตวิทยาการกีฬาไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่เลยนะครับทุกท่าน เพราะว่าในการแข่งขันรายการใหญ่อย่างเช่น ซีเกม เอเชียนเกม ไปจนถึงโอลิมปิกเนี่ยนะฮะ กีฬาทางด้านร่างกายนะครับ หรือว่าทางสมองนะฮะ รวมไปจนถึง อีสปอร์ต เนี่ยนะครับ ใช้สิ่งนี้กันหมดแล้ว เพราะว่าการที่คุณจะเป็นแชมป์ได้ การที่คุณจะเป็นนักกีฬาที่ดีได้เนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องของกายภาพนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือเพียงเดียว แต่มันรวมไปจนถึงสภาวะจิตใจที่จัดการกับนะฮะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวในสภาพแวดล้อมของคุณเนี่ยได้ดีด้วย ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเรามักเชื่อกันว่านักกีฬาที่มีความแข็งแรงทางด้านร่างกายเพียงอย่างเดียวคือผู้ชนะ แต่ในความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับถ้าเกิดไม่รู้จักใช้ปัญญาในการวางแผนการแข่งขัน โดยเราจะสังเกตได้นะครับว่าผู้เล่นหรือนักแข่งคนใดที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่า มักจะทำผลงานได้ดีกว่าพลาดน้อยกว่าและมีโอกาสชนะที่มากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะฮะเราต้องมาทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆกันก่อนว่านักกีฬาก็คือคน คนก็ต้องมีทั้งร่างกายและจิตใจนะครับและทั้งสองอย่างนี้นะครับมันมีผลต่อกันและกัน ซึ่งนั่นแหละฮะคือความหมายของศาสตร์ด้านจิตวิทยาการกีฬาที่เราจะมาพูดถึงกันครับ ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เป็นครั้งแรกที่ได้ก่อตั้งสมาคมระดับนานาชาติที่ชื่อ ไอ เอส เอส พี นะครับที่มีการพูดถึงจิตวิทยาการกีฬาเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยนะฮะของการวิจัยเขาให้ความสนใจในด้านของปัจจัยด้านบุคลิกภาพที่มีผลต่อศักยภาพของนักกีฬา แต่ต่อมาความสนใจเนี้ยนะครับมันกลับลดหายไปแล้วมาให้ความสนใจกับประเด็นในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะครับกับสภาพแวดล้อมมากยิ่งขึ้น โดยพวกเขามีความเชื่อว่าปัจจัยทางด้านปัญญานะฮะหรือความคิดของบุคคลต่อสภาพแวดล้อมนั้นนะครับน่าจะส่งผลต่อการแสดงออกในการกีฬา ถ้าเราพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับจุดมุ่งหมายของจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยมันจะมุ่งเน้นอยู่สามอย่างครับหนึ่งคืออารมณ์สองคือความคิดและสามคือพฤติกรรม ก็คืออารมณ์นะฮะเราเกิดอารมณ์ขึ้นปั๊บนะครับมีบางอย่างกระตุ้นทำให้เราเกิดอารมณ์ขึ้นมาปั๊บความคิดเราตอบสนองต่ออารมณ์นั้นอย่างไร และแสดงออกไปเป็นพฤติกรรม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณโดนยั่วยุจากฝั่งตรงข้าม คุณเกิดความรู้สึกก้าวร้าวนะฮะอารมณ์คุณรู้สึกก้าวร้าวแต่คุณนะครับใช้ความคิดนั้นนะปรับเปลี่ยนให้มันกลายเป็นฮึกเหิมขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยฉันจะเอาชนะให้ได้เลยนะครับสุดท้ายแล้วพฤติกรรมของเราจะช่วยให้มันกลายเป็นแรงผลักดันนะฮะทำให้เกิดผลลัพธ์คือเราพยายามมากกว่าปกติ แต่ในมุมกลับกันถ้าเรามองกลับกันบ้าง เราโดนกระตุ้นจากฝั่งตรงข้ามนะครับยั่วยุมาปุ๊บความคิดของเราเป็นด้านลบนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือเราแบบหงุดหงิดเลยว่าเฮ้ยทำไมมาทำแบบนี้วะทำไมเราทำไม่ได้วะทำไมเรานู่นนี่นั่นบลาบลาบลาสุดท้ายมันจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ toxic ไปด้วย และแน่นอนครับว่ายิ่งพอมันเป็นการแข่งขันเนี่ยนะครับที่ระดับสูงขึ้นมาอีกเนี่ยมันทำให้คุณแล้วก็ตัวของทีมคุณเนี่ยนะเพื่อนร่วมทีมของคุณเนี่ยเสี่ยงต่อการโดนลงโทษได้อีกด้วย ดังนั้นเนี่ยนะฮะในปี หนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยนะเขาเลยมีความสนใจในด้านนะครับจิตภาพของนักกีฬาและความคิดที่มีผลต่อการแข่งขันมากขึ้น โดยลองตั้งคำถามดูว่าแบ่งนักกีฬาเป็นสองกลุ่มนะครับจัดการแข่งขันขึ้นมา แล้วนักกีฬาควรคิดแบบไหนถึงจะส่งผลต่อการแสดงออกในด้านการกีฬาได้เป็นอย่างดี ซึ่งผลลัพธ์ออกมาเนี่ยนะฮะน่าสนใจมากนะครับนักกีฬากลุ่มแรกเนี่ยนะครับเขาให้นักกีฬากลุ่มเนี่ยคิดว่าฉันทำไม่ได้ และแน่นอนครับผลลัพธ์ออกมาก็คือโอ้โหแพ้กันระนาวนะครับเรียกได้ว่าล้มเหลวนะฮะในการแข่งขันนะฮะแสดงศักยภาพออกมาได้แบบไม่เต็มที่เลย กับกลุ่มที่สองนะครับกลับกันนะให้แสดงความคิดว่าคนคนนี้นะฮะหรือว่าตัวฉันเองเนี่ยนะฮะสามารถทำได้นะครับก็จะมีแนวโน้มนะฮะแสดงศักยภาพออกมาได้ดีกว่าคนกลุ่มแรกอย่างชัดเจน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ได้แชมป์ด้วยนะครับเขาเลยมองว่าเฮ้ยเนี่ยน่าจะเป็นนะฮะปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับความคิดเชิงบวก จะทำให้นักกีฬาเนี่ยสามารถแสดงออกนะครับในด้านศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ซึ่งผลนะฮะมันกลายเป็นว่ามันเป็นผลต่อเนื่องด้วยนะ พอเรารู้ว่าเราสามารถคว้าแชมป์ได้เนี่ยแล้วเรามั่นใจในศักยภาพของตัวเองปั๊บเนี่ยพอรอบต่อไปของการแข่งขันครับเราจะสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ดีมากกว่านะครับหรือเทียบเท่าจากวันที่เราได้แชมป์เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่นักกีฬาพวกนี้เริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเองเนี่ยวันนั้นเนี่ยนะฮะฟอร์มจะ drop ทันทีมันเลยเกิดคำพูดที่ว่านะครับนักกีฬาเนี่ยมีวันที่ฟอร์มดีแล้วก็มีวันที่ฟอร์มตกนั่นเอง โดยธรรมชาติแล้วนะฮะนักกีฬาเนี่ยจะแสดงศักยภาพออกมาได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรื่องของความเชื่อครับโดยมันจะมีอยู่ สาม ปัจจัยหลักๆเลย ในด้านของความสามารถที่จะแสดงออกมาเนี่ยหนึ่งเนี่ยคือการพูดของโค้ชครับโค้ชเนี่ยให้ทัศนคติที่ดีกับนักกีฬา ให้การสื่อสารยังไงนะครับสร้างแรงจูงใจได้ไหมนะครับให้แรงเสริม ให้แรงเสริมเนี่ยต้องเพิ่มก่อนว่า มันจะมีนะฮะที่เขาเรียกว่าแบบอย่าให้มัน overreact เกินไป ถ้าสมมติว่านักกีฬาเนี่ยนะฮะกำลังเพิ่งชนะมาเลย แล้วคุณไปอัดเพิ่มเข้าไปอีก โอ้โห แบบเอ้ยเก่งมากยังไงแบบแชมป์แน่นอนแบบนี้ กลายเป็นว่าจากที่มัน hype อยู่แล้วอะนักกีฬามันจะ hype กว่าเดิมจนกระทั่งอาจจะนะครับคือมั่นใจในตัวเองเกินไปจนอาจจะทำให้นะครับขาดสติเพราะว่าเฮ้ยยังไงเดี๋ยวก็ชนะกลายเป็นว่าแผ่วครับอ่าจากที่เร่งอยู่เนี่ยกลายเป็นว่าแผ่วหรือกลับกันนะครับนักกีฬาแพ้ดันกลับไปเสริมนะฮะไปไม่ได้เสริมสิขออภัยแต่ดันไปทำให้นะครับนักกีฬาเนี่ย down ลงไปอีกมันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะต้อง balance กันถ้าเกิดนักกีฬา hype เกินไปเขาจะต้องพูด drop นักกีฬาลงมาว่าเฮ้ยเราประมาทไม่ได้นะทำให้นักกีฬาเนี่ยถูกดึงสติอีกครั้งหนึ่งถูกต้องไหมฮะแล้วก็จะมีเรื่องของการให้ feedback นะครับต่อมาเนี่ยข้อที่สองเนี่ยนะครับก็คือการเห็นต้นแบบต้นแบบอันนี้อาจจะมาจากตัวของโค้ชเองนะครับที่นักกีฬาเนี่ยเขาเชื่อว่าโค้ชพยายามทุ่มเทขนาดนี้เนี่ยเขาเชื่อในตัวเราขนาดนี้แสดงว่าเราสามารถทำได้จริง หรืออาจจะมาจากคนที่เป็นไอดอลของนักกีฬาคนนั้นๆนะครับอย่างเช่นอ่ะคุณมี ไอดอลสักคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นเนี่ยโอ้โหพยายามทุกอย่างเลยเพื่อให้ได้แชมเปี้ยนมาแล้วเขาอยากได้แบบนั้นนะฮะเขาแล้วเขาตัวนักกีฬาเองเนี่ยพยายามแบบนั้นก็ถือว่าได้เหมือนกันแล้วก็สุดท้ายคือความไม่วิตกกังวลในการแข่งขันอันนี้ต้องบอกว่ามันคือการสร้างเกราะป้องกันให้กับตัวของนักแข่งผมจะบอกถึงสองสิ่งนะครับที่ต่างกันให้ฟังนะฮะคือความหมายของจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยนะครับบนสนามของการแข่งขันเนี่ยมันคือการ สร้างโล่ป้องกันเหมือนที่ผมได้เพิ่งอธิบายไปเมื่อกี้นี้มากกว่าที่เราจะมาแก้ไขเมื่อปัญหานั้นมันเกิดขึ้นไปแล้วเราจะเคยได้ยินอยู่แล้วว่าป้องกันนะฮะกันไว้ดีกว่าแก้คำนี้คือความหมายของจิตวิทยาการกีฬาจริงๆคือเมื่อขึ้นไปบนสนามปุ๊บคุณตื่นสนามคุณโอ้โหรู้สึกว่าเห็นแสงไฟส่องมาปั๊บเล่นไม่ได้เลยฉันโดนจับจ้องอยู่จากทุกสายตาทุกคู่ที่อยู่ในสนามตรงนั้นนะแล้วคุณมาแก้ทีหลังอ่ะกว่ามันจะแก้ได้คุณอาจจะเสียโอกาสในการแข่งขันนั้นไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเตรียมตัวมาดีนะครับคุณมีสมาธิกับการแข่งขันคุณโฟกัสกับสิ่งที่อยู่บนหน้าจอนะฮะเล่นให้เหมือนซ้อมเนี่ยนะครับมันต่างกันเลยนะเพราะฉะนั้นคำว่ากันไว้ดีกว่าแก้เนี่ยคำนี้ใช้ได้จริงกับทุกเรื่องอ่ะต่อมาครับมาถึงเวลาที่เราใช้กับความเป็นจริงบ้าง ถ้าเราไม่มีทั้งโค้ชและไม่มีนักจิตวิทยาการกีฬาเราต้องทำยังไงนะครับมีแค่ตัวผู้เล่นเองห้าคนเนี่ยอย่างแรกสุดเลยนะคือคุณต้องทำความเข้าใจกับความต้องการของนักกีฬาด้วยกันเองก่อนเราทุกคนเนี่ยล้วนต่างมาร่วมทีมกันเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าต้องการที่จะชนะถูกต้องไหมแต่ว่าก่อนที่คุณจะชนะได้เนี่ยนะครับมันจะมีปัจจัยอยู่หลักๆเนี่ยสี่ข้อด้วยกันหนึ่งคือคุณต้องการการกระตุ้นครับการกระตุ้นเนี่ยนะฮะมันจะประกอบไปด้วยความสนุกสนานและการพัฒนาคุณมาเล่นเกมเกมนั้นเนี่ยคุณอยากจะเป็นนักกีฬาเกมเกมนั้นได้เนี่ยคุณจะต้องรู้สึกสนใจในเกมเกมนั้นก่อนคุณต้องกระหายที่จะเล่นมันคุณต้องกระหายที่จะอยากพัฒนาฝีมือต่อ คุณรู้สึกว่าฉันอยากจะเป็นที่หนึ่งในเกมเกมนี้โดยเฉพาะเกมยิงถูกต้องไหมครับต่อมาคือต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมคำว่าต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในที่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องไปทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวม นะครับแบบเพื่อสังคมทั้งหมดจริงๆแต่ว่ามันหมายถึงนะครับการเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างซึ่งนั่นหมายถึงใครหมายถึงครอบครัวคนร่วมทีมนั่นเองสามฮะคือต้องการการควบคุมและมีอิสระในตนเองนั่นหมายความว่าไงหมายความว่าในแบบแผนของการซ้อมเนี่ยมันต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวอันนี้คือการควบคุมนะครับมันจะได้มองเห็นเป็นภาพภาพเดียวกันถูกต้องไหมถ้าเกิดว่าคุณมาซ้อมทีมปุ๊บคุณไม่มองเห็นภาพเป็นภาพเดียวกันคุณจะเรียกว่าเล่นเป็นทีมได้ยังไงและคำว่ามีอิสระในตนเองในที่นี้หมายถึงหมายถึงว่าคุณการที่ ทำให้เขาเป็นนักกีฬาเนี่ยนะครับจิตวิทยาตรงนี้มันจะช่วยให้เขาจัดการชีวิตของเขาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเองเขาจะต้องจัดการให้ได้อ่ะและข้อสุดท้ายก็คือรู้สึกมีคุณค่ามีความสามารถและประสบความสำเร็จ ตรงนี้เนี่ยนะครับต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงคำว่ารู้สึกมีคุณค่าเนี่ยมันไม่ได้เอาไว้ใช้ในวันที่พวกเขาชนะนะเพราะวันที่พวกเขาชนะเนี่ยพวกเขาจะรู้สึกว่าพวกเขามีค่าทุกคนมีค่าอยู่แล้วแต่ ในวันที่พวกเขาแพ้คุณจะทำยังไง อย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยนะครับไอ้คำว่ารู้สึกว่ามีคุณค่ามีความสามารถในที่เนี้ยให้คุณลองมองย้อนกลับไปวันแรกที่พวกคุณเริ่มซ้อมกัน คุณได้เรียนรู้อะไรระหว่างทางตอนนั้นบ้าง คุณพัฒนาขึ้นมามากแค่ไหน หรือว่าอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ย คุณรู้สึกว่าจากรอบอ่ะสมมติว่าผมแข่งเป็นทัวร์ใหญ่เลยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีม ผมเข้ารอบ สิบหก ทีมได้ จากทีม no name อ่ะที่ไม่มีโค้ชไม่มีนักจิตวิทยาการกีฬา เฮ้ย แค่เนี้ยมันก็ถือว่าดีแล้วนะ แต่ในรอบหน้าแน่นอนว่าคือเราพอใจกับตอนนี้ไง แต่ในรอบหน้าแน่นอนมันต้องดีขึ้น เห็นไหม คำว่าประสบความสำเร็จในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นอันที่หนึ่งเสมอไปนะครับ ยิ่งกับในวันที่แพ้ คุณจะรู้เลยว่าทีมของคุณอ่ะมันเป็นยังไงจริงๆ ตอนนั้นคุณจะได้เรียนรู้ทุกอย่างจากตอนนั้นจริงๆ แต่ทีนี้เนี่ยพอเราจบในเรื่องของความต้องการของนักกีฬา เราต้องการแรงจูงใจทีนี้นะครับเรากลับมาที่เรื่องของการกระตุ้นกันบ้าง ในประเภทของแรงจูงใจเนี่ยมันจะมีสองมันจะมีสองแบบนะครับ ก็คือจะมีนะฮะแรงจูงใจจากภายในและก็ภายนอก ภายนอกคืออะไรนะครับ ภายนอกก็คือถ้วยรางวัลเหรียญการชมเชยนะครับ เงินทองชื่อเสียงและเกียรติยศนะครับ อันเนี้ย มันคือภายนอกหมดละ แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้ามันจะเริ่มมันต้องเริ่มจากภายในครับ ซึ่งมันก็คือข้อที่ผมเพิ่งไล่มาหมดเลยนะฮะก็คือความภาคภูมิใจที่เราได้เล่นกับคนคนนี้ที่เราได้เล่นกับทีมทีมนี้ที่เราได้ลงสนามครั้งนี้พร้อมกับผู้เพื่อนๆนะครับรู้สึกว่าประสบความสำเร็จ รู้สึกว่ามีค่าสนุกสนานพอใจกับกีฬาที่เล่น ดังนั้นเนี่ยมันเลยนะครับมันเลยมีคำหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากก็คือ นักกีฬามาก่อนชัยชนะมาทีหลังครับเพราะว่านักกีฬาเนี่ยนะฮะตอนนี้ผมเปรียบว่าเราเป็นนักกีฬาแล้วนะนักกีฬาต้องเล่นด้วยความสนใจมากกว่าชัยชนะ ถ้าคุณสนุกเมื่อไหร่เหมือนที่โนเทลพูดนะครับบางคนอาจจะไม่อินว่าเฮ้ยคุณเล่นกีฬาด้วยเงินรางวัลขนาดนี้มันจะไม่โฟกัสที่ชัยชนะได้ไงมันโฟกัสได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้ามันไม่สนุกอ่ะมันเล่นไม่ได้จริงๆนะสุดท้ายเรา back to basic จริงๆในตอนที่เราโฟกัสมันก็ต้องโฟกัสแหละนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอมันโฟกัสแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดีคุณก็จะรู้สึกสนุกไปกับมันด้วยมันมีเหตุผลของมันถูกต้องไหมครับแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเล่นแบบโยนเป็นว่าเล่นนะฮะรู้สึกสนุกมันไม่ใช่แบบนั้นความว่าสนุกของมันมันมีขอบเขตของมันอยู่นะฮะแล้วเราก็ต้องสามารถนะฮะรับแรงกดดันจากภายนอกได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วเรื่องของการสร้างเกราะป้องกันนะฮะเมื่อเราไปขึ้นสนามจริงยิ่งเราเล่นในเวทีใหญ่เนี่ยแรงกดดันยิ่งเยอะเพราะคนดูมันเยอะสนามมันใหญ่โอ้โหสปอตไลท์ส่งมาเป็นสิบยี่สิบดวงนะครับดีไม่ดีเนี่ยยิ่งจังหวะที่ เขาจับหน้าจอแล้วเขาพากเราอยู่ตอนนั้นแหละครับ ถ้าคุณมีเกราะป้องกันที่ดีนะครับคุณจะแสดงศักยภาพได้แบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องกัก นะฮะอันนี้คือผมค่อนข้างชอบมากมันก็จะประมาณนี้นะฮะก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับกับในทีมของคุณดูว่าเฮ้ยมีตรงไหนที่ควรเสริมและควรเพิ่มเติมยังไงกันบ้างนะก็อย่าลืมมาบอกกันในคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับแต่ว่าจบลงไปแล้วฮะสำหรับเนื้อหาจิตวิทยาการกีฬานะครับสำหรับนักกีฬา eSport ถ้าเกิดว่า ใครสนใจนะฮะก็อ่ะลองมาเสนอไอเดียพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับผม HyperBeast ก็หมดหน้าที่ลงแล้วต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วในคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันได้ในช่องของ Truth Esports นะครับในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ